เมื่อวานนี้ครับคุณผู้ชมนะครับมีการประชุมกมธ.นะครับพัฒนาการเมืองในประเด็นตำรวจออกหมายจับผู้สื่อข่าวและช่างภาพ2รายที่ไปทำข่าวพ่นกำแพงวัดพระแก้วนะครับโดยเชิญคนที่เกี่ยวข้องมาร่วมประชุมด้วย
เพราะอันที่เราเคยเห็นก็คือภาพที่พูดคุยกันแล้วตำรวจใช้คำว่ากำลังหารือกันใช่ไหมก็คือภาพ
ใช่
ใช่มันมีอันอื่นอีกมันมีเหมือนอารมณ์แบบก่อนหน้านี้มีประเด็นเรื่องอะไรวะแต่ผมเห็นข้อมูลไม่ชัดเจนนะเหมือนอารมณ์ประมาณแบบเส้นทางการเงินแต่ยังไม่แน่ใจว่าเส้นทางการเงินแปลว่าเส้นทางการเงินอะไรซึ่ง
นั้น อัน
ครับ
ถ้าแม้กระทั่งว่าตำฝั่งตำรวจบอกว่าอ๋อเราดูตามเส้นทางการเงินก็ไม่ได้แปลว่าประชาชนหายสงสัยนะ
ใช่
อะไรก็พูดมาเพราะณตอนนี้สิ่งที่คุณกำลังโดนอยู่ก็คือปิดกั้นสิทธิเสรีภาพสื่อ
แล้วไง
ใช่
The Reporter นะคะก็ยังรายงานว่าช่วงหนึ่งนะคะนายณัฐพลพันพงษานนท์ช่างภาพของ Space Bar ได้ซักถามเจ้าหน้าที่เรื่องการมีเผยแพร่ข้อมูลที่ระบุตนเป็นผู้สมรู้ร่วมคิดมีภาพกล้องวงจรปิดที่ออกไปตามเพจต่างๆลักษณะแผนผังว่าตนได้พบผู้ก่อเหตุก่อนวันที่มีการก่อเหตุโดยถามว่าภาพนั้นเนี่ยได้ออกมาได้ยังไงเป็นหนึ่งในกระบวนการของเจ้าหน้าที่หรือไม่ซึ่งตอนนั้นตนไม่รู้เรื่องนี้ด้วยซ้ำไม่มีสิทธิ์ได้ชี้แจงว่าความจริงเป็นอย่างไรเพราะถูกควบคุมตัวอยู่ภาพที่ออกมาเป็นภาพของตำรวจหรือไม่
อ๋องั้นแปลว่าตอนที่คุณณัฐพลเนี่ยเขาไปอยู่ในสอนอคืนนึงถูกป่ะที่แยกสอนอกันระหว่างคุณเป้กับคุณยาแล้วในขณะนั้นก็มีประเด็นเรื่องการชี้แจงในแง่ของภาพที่บอกว่านี่ไงงัดหลักฐานเด็ดออกมาแล้วเป็นเหตุการณ์ต่อหน้าซึ่งตำรวจเป็นคนบอกเองว่าตัวเองงัดหลักฐานเด็ดแต่หลักฐานเด็ดที่ว่าเนี่ยมีการตั้งคำถามโดยตัวคุณณัฐพล
เขายังไม่รู้เลย อือหือ
คุณยา
คุณ
คุณ
เองเนี่ย
ยา
ยาแหละ
คุณยาเองโดยการบอกว่าเอ้ยไอ้แผนผังว่าตนเป็นผู้ก่อเหตุไอ้เจอผู้ก่อเหตุก่อนวันก่อเหตุเนี่ยเขาถามว่าภาพนั้นออกมาได้ยังไงอีกการหนึ่งคือไอ้ที่ทำเนี่ยมันเป็นหนึ่งในกระบวนการของเจ้าหน้าที่หรือไม่คือเจ้าหน้าที่เป็นคนทำใช่ป่ะอันเนี้ย
เออ
คำตอบที่ได้นะครับผมพันตำรวจเอกนฤทธิ์ปรารถนาพรนะฮะรองผู้กำกับการกองบังคับการตำรวจนครบาล6ตอบว่าตนยืนยันว่าไม่ทราบและตนเพิ่งเห็นข่าวทีหลังด้วยหลังจากที่มีข่าวออกไปแล้วและก็ยังสงสัยว่าเขาพูดเรื่องอะไรกันพร้อมยืนยันว่าชุดข้อมูลและแผนผังดังกล่าวไม่ได้มีที่มาจากสำนักงานตำรวจแห่งชาติรวมถึงภาพกล้องวงจรปิดด้วย
คุณเทวฤทธิ์มณีฉายนะครับบกบหของประชาไทยเนี่ยก็บอกว่าตอนนี้ผมรู้สึกเดือดร้อนแทนเจ้าหน้าที่ตำรวจเลยเข้าใจมาโดยตลอดเลยว่าเป็นหลักฐานจากเจ้าหน้าที่ตำรวจ
<coughs> นี่ไง
เพราะเหมือนมีบางสื่อรายงานว่าเป็นเอกสารของเจ้าหน้าที่ตำรวจรู้สึกเดือดร้อนแทนตำรวจจริงๆพี่แยมนะครับคุณฐปณีก็บอกต่อนะครับว่าในวันนั้นเนี่ยฐานะสื่อมวลชนตนได้รับข่าวนี้มาเหมือนกันแต่เมื่อตรวจสอบแล้วกลับไม่พบที่มาที่ชัดเจนจึงไม่ได้รายงานรอได้รับการยืนยันจากทางตำรวจแต่หลักฐานชิ้นนั้นทำให้สังคมทั้งประเทศเชื่อไปแล้วว่านี่คือพฤติการที่นำไปสู่การออกหมายจับของเจ้าหน้าที่ตำรวจ
เฮ้ยผมว่านี่เรื่องใหญ่นะฮะ
ใช่เพราะว่ามัน
นี่เรื่องใหญ่แล้วไปกันได้หลายต่อหลายประเด็นนะฮะ
ใช่
ผมจำความรู้สึกได้นะว่าวายสำหรับสื่อบางสื่อที่ผมเห็นน่ะ มันถูกถ่ายทอดในวายของการที่ว่าแบบจบแล้วเจอแล้วเจอของดีนี้เข้าไปจบแล้ว
เจอแล้ว หลักฐานชิ้นเด็ดมัดเลย
ของเด็ด
เคยเถียงกันมาก่อนเรื่องเสรีภาพของสื่อ
เป็นไงล่ะ
มาก่อนมาหลังไปก่อนไปช้ายังไงก็แล้วแต่เถียงกันไปแทบตายเป็นยังไงเจอหีลักฐานอันนี้เข้าไปหน้านิ่งกันทุกคนคนมันแชร์กันแบบนี้นะเว้ย
ม อืม
แต่ณตอนนี้พอมาปฏิเสธเองว่าอันนี้ไม่ได้มาจากสำนักงานตำรวจแห่งชาติคำถามคือมันมาจากไหน
มาจากไหนเนี่ยแหละ
อืม
และอันที่สองถ้าเป็นอย่างคุณบอกก็คือมาจากบกน.ซึ่งก็คือนครบาล
เออ
ใช่ไหมเพราะฉะนั้นก็ตำรวจไปวะ
อืม